ก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นแต่แงนมองขึ้นไป อยู่ตรงนั้นจะหาฝันหรือเปล่าหรือที่จริงแล้วมันเงียบเหงาว่างเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้น นั่งมองดูตัวเราเองนั่งฟังเพลงประจำตัวเราฟังแต่เพลงคนข้างล่างทุกวันได้แต่งานมองไปวันๆก็รู้ว่าคงจะไม่มีวันที่เธอนั้นจะมองเห็นกันสักที เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็ไม่หยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำฉันไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่แงนมองขึ้นไป ทำได้แค่เพียงนั่งฝัน ว่าเธอจะมองคนอย่างฉัน และคิดไปไกลว่าสักวันที่สองเราได้รักกันแต่ฝันก็คงไม่กลายเป็นจริงเพราะความจริงเธอได้อยู่บนนั้น แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้อยากขอให้มีแค่สักวันที่เธอนั้นได้เห็นกันและฝันก็คงได้กลายเป็นจริง เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็ไม่หยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำฉันไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นแต่แต่แงนมองขึ้นไป อยู่ตรงนั้นจะหาฝันหรือเปล่า หรือที่จริงแล้วมันเงียบเหงาว่างเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นลดลงมาลดฉันลงมาอยู่ใกล้กันสักที
ธนายุทธ
มาหาธนายุทธเหรอ
ครับ
ยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวแม่ไปปลุกให้
ครับผม
ชัยวัฒน์มาหาแล้ว
สายแล้วเหรอวะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบสนใจให้นิดนิดแต่ดูเธอฉันเฉยเมยเอาละเตรียมใจไว้หน่อย มันจะหัวก้อยต้องเสียกัน Yeah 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 คนน่ารักเยอะแยะนะที่เดินอยู่ทั่วๆไป คนธรรมดาอย่างฉันนั้นเธอคงจะไม่สนใจ เอาละเตรียมใจไว้เถอะ เราเองก็ชักเริ่มไม่แน่ใจ Yeah yeah.
เฮ้ย นาย มีตังค์เปล่าวันนี้
มีสิ
มีสิวันนี้
นี่เอามาเยอะเลย
พอดีเลย เราเอาไพ่มา
ได้กัน
อะไร
ทิ้งยากกันบ้างผู้สมศรีแล้วกัน
ยังไม่กินเนาะ เฮ้ย เรายังไม่ได้ทำเลย
ไม่จริงเนาะ ห้องเหรอให้มีเห็นวะ
เนี่ยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เอาเสื้อใส่กางเกงให้เรียบร้อย เธอด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผม กวน
ธนายุทธเร็วๆหน่อยสิมันจะสายแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกแน่เดี๋ยวพอเข้าโรงเรียนอ่ะครูมันก็ปล่อยเหมือนเดิมแหละ
อะไรอะไรจอดรถเดี๋ยวนี้ แหมมาโรงเรียนคนแรกก็มาสายละ
สวัสดีครับ
นี่อะไรแต่งตัวอะไรเอาเสื้อเข้าในกางเกงเดี๋ยวนี้ เร็วๆค่ะเพื่อนเขาทำกิจกรรมหน้าเสาธงแล้วเนี่ยเอารถเข้าไปเก็บค่ะ
ไปเลยไปกับเพื่อนกู
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ไหนเอาการบ้านที่ครูสั่งมาส่งสิคะ หัวหน้ารวบรวมการบ้านมาส่งครูซิ
เฮ้ยนายทำการบ้านยังวะ
โดยเฉพาะแก๊งนายธนายุทธ
กูยังไม่ได้ทำเลย
อย่าบอกว่ายังมีคนไม่ส่งอีก ใครยังไม่ส่งการบ้านออกมาหน้าชั้นเรียนค่ะ
โอ้โหอะไรวะวะ ลืมอ่ะลืมเลย สามเท่าไหร่
ยืนหน้ากระดานค่ะแล้วแต่งตัวอะไรกันคะเอาเสื้อเข้าในกางเกงให้เรียบร้อย
ขู่ก็ ขู่แค่นี้เองแค่นี้เองเลยนักหนาครับ ข่าวอยู่แล้วอ่ะ
ใกล้ๆกันค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตาละ แค่นี้เฮ้ยเราจะคุยเจอเลย
หมดคาบแล้วค่ะนักเรียนเชิญบอกฉันได้
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เป็นไงดีวะ ครับ กูก็ว่า บอกเองนะบอกเอง อะไร
เราไปเรียนข้าวต่อไปกัน
เฮ้ยเรียนเราว่าข้างหน้าเราจะไม่เข้าเลยพวกเราไปเรียนดีกว่า
มาดิเรามีมาเล่น
ใช่ มีของมาเล่นแล้ว
ทำไมชีวิต
อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คำหน้า ร้านของเราด้วยนะแก๊งเราอ่ะ
มาหน้าได้นะ
ขอบใจมาก
มาสายไปแล้วข้ามไป
เฮ้ยไป ข้ามเดียวเอง ข้ามเดียวเองเลยวะ
เฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว
มาถึงแล้วที่ประจำที่ประจำ
จะดี
เฮ้ยดีสิเชื่อเรา
เดี๋ยวแก
นะแน่ใจสิ
ก็ได้
ไป ปิดประตูให้เราด้วย มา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  จ้า
เล่นยังไง เฮ้ยน่าเดี๋ยวก็เล่นเป็น
เนี่ย เดี๋ยวเราสอนเอง ให้ธนายุทธสอนให้ก็ได้ใช่ปะ
ได้ เอาเอาลงตังมามา
อ๋อยี่สิบพอ
ลงตังเลย
โอ้ย สี่สิบว่ะ นายมีเงินเท่าไหร่
ลง มีห้าสิบแม่ให้มาห้าสิบ
เอาหมดเลย
ลงมาเลย
เชื่อเราหมดเลยลงหมดเลยเชื่อเรา
เอา
เชื่อเราดิ
เอา
ถ้านายได้นายได้เราเยอะนะ
เอาเอานะ
เดี๋ยวเราสอนนายเอง ต้องได้ดิเชื่อเรา จับไพ่ไหม
แล้วไงต่อ
จับไพ่มาดู
เอาละ
ไพ่นายอ่ะ
อะไรวะ นี่คืออะไร
ไหน รู้ไหน
เอาไหม เอา
เราอยู่เราอยู่
เฮ้ย แบบนี้มันออกเก้าเว้ยอะไรวะ
เอาไหมเอาไหม นายเอาไหม
เรา ผ่านวะเพื่อน
เราผ่านเราผ่านเราอยู่แล้วเราอิ่มตัวแล้ว
เราบอดเอา
เฮ้ยต้องลุ้นลุ้นลุ้นอ่ะต้อง
เก้าเลย
ฮะ
ลุ้นอ่ะ
เก้าเลย
โอ้โห
เราแปดแต้ม
อะไรวะ
โอ้โห
แปดแล้วกูอะไรวะกูนึกว่าจะได้กินแล้วอ่ะ
อะไรวะ
มาเลยมาเลย
แม่งแดกเรียบเลยสัส
โอ
โอ้โหเหมือนโอ้โหเก้าสองเด้งอ่ะ
้ โอ้
เสียหมดเลย
ยี่สิเอา ตังนายตังเอาเหรอ
ใช่ตังไหน
เอา
นายโคตร
เสร็จแล้ว
ดวงดีเลยอ่ะดวงดีเลยว่ะ
ดวงดีเลยว่ะ แม่งดวงดีเลย
เอาแค่นี้ ไม่มีตังค์แล้วลงหมดแล้ว มีแค่นี้อ่ะ
เฮ้ยเลิกเรียนแล้วว่ะ
เฮ้ยเลิกเรียนแล้วว่ะ เฮ้ยไปกลับบ้านเถอะพวกเรา
โอเค
ไปกลับบ้านเถอะวันหน้าวันหลังเล่นใหม่
ของ วันนี้ได้เงินมา
พรุ่งนี้เจอกัน
เลี้ยงไอติมให้
จริงเหรอไป
เดี๋ยวนี้มีไอติมเปล่าวะ
หน้าโรงเรียนเราไงเพื่อนไป
เอาละ
ไปไป
ความสุขอะไร
วันนี้นายได้เงินไงเพื่อน
วันนี้เสียตังค์ว่ะโอเคโอเค
ใส่ก็ไม่ได้
เดี๋ยวเลี้ยงไอติมให้
จริงดิเพื่อนจริงดิ
ใส่จริง
โอ้ยร้อนจัด ร้อนมากเลย
ร้อนนะ
ร้อนจริง
ไม่ติมมาที่นี่ร้อนอย่างเงี้ย
ร้อนยังไง
ร้อน
อ่ะธนายุทธเราซื้อให้นายแล้ว
อ่ะซื้อให้ไหม
จริงครับ
ขอบใจนะใช่ไหม
กินให้หมดนะ
กินไหม
เสียดายของ
สวัสดีแล้ว
ได้ดิ
ร้อนเลยขึ้นนั่นน่ะ
ว่ะ เฮ้ยซูกินยังวะ
มีอะไรอร่อยมาก
กูว่าอันนี้ฮอทดอกเป็นตาแซ่บ
เนี่ย
เออ
พิซซ่า เคยกินหรือเปล่า
ไม่เคย
มึงรู้ได้ยังไงว่าอร่อย
ว่ามันน่าอร่อย
เอ๊ะธนายุทธ
ทำไมเพื่อน
แกงกล้วยหอมเมื่อเช้าดูหน้าพวกเราอะ
จริงเหรอวะ
จัดการมันหน่อยสิ
เมื่อเช้าอ่ะ นายดูหน้าเพื่อนเราเหรอวะ
มองหน้าไม่ได้วะ
ไม่ได้ไม่ได้เว้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเราน้อยกว่าเว้ย มื่นสูเจอแกงกล้วยหอมห้องแท้ มื่อนี่ฝากไว้ก่อน
อืม
ไป
เจอกันเจอกัน เหนื่อยเลยกินข้าวก่อนแล้วไปไปกินข้าวเบียร์
อย่างนี้เรียกก็ไม่รู้เรื่อง
เยอะเหนื่อยมากเลยธนายุทธเฮ้ยธนายุทธน้องบามี่มาว่ะ เหนื่อยจังเลย น้องบามี่ว่ะโอ้น่ารักมากเลย ได้คุยยังธนายุทธ บอกมาแล้วเดี๋ยวถ้าไม่คุยกับน้องบามี่หมาข้าไปแดงอีกแล้ว
เฮ้ยอยู่แต่ใช่ แกงพาวอ้อมหวานกวนตีนวะ จัดปะห่อ
ไม่เข้าห้องเหรอถ่ายกันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อวานนายซ่า
แล้วไงวะ
เกิดเป็นคน มันจำเป็นต้องอดทนกันไปอีกสักแค่ไหนจะกี่คน มันก็เอาแต่รุมแต่ยำทำกันจนช้ำปากตายทำดีไม่ได้ดีกันหนักหนา ทำไมยังเหยียบซ้ำคอยทำร้าย รังแกกันอย่างนั้นสนุกนัก มันก็จะอดทนคนวันนี้ จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปจะโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามาถ้าคิดว่าแน่ก็เชิญ เอา
ธนายุทธ
เอาไว้ตาย ก็ลองดู มีปัญญาก็เอาเลยเชิญเลยแค่ไหนแต่เป็นคน
ชัยวัฒน์ปืนสิ ชัยวัฒน์
หลายวันต่อมา
ชัยวัฒน์ หลังนายหายดียัง
หายดีแล้ว วันนี้ทำแผลวันสุดท้ายแล้ว
จริงเหรอ ดีเลย ต่อไปเนี้ย เราจะปรับตัว เราจะเป็นคนดี เราจะตั้งใจเรียน
ดีมากเลยธนายุทธ
เฮ้ยชัยวัฒน์ นี่มันหัวหน้าแก๊งกล้วยหอมนี่หว่าใช่ เดี๋ยวเราจะไปขอโทษมัน
ดีเลย งั้นไปด้วยกัน
เฮ้ย เฮ้ย หัวหน้าแก๊งกล้วยหอม
นะว่าไง
เรามีเรื่องอยากจะบอกนายวะ คือวันนั้นอะที่พวกเราหาเรื่องนายอะ เราขอโทษนะเว้ย พวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆพวกเราขอโทษ
ธนายุทธเราก็ขอโทษด้วยนะ ที่เราไป ทำเพื่อนายจนเข้าโรงพยาบาลแบบนั้น เราขอโทษจริงๆว่ะ
แล้วว่านะ นายไปขอโทษเพื่อเราดีกว่า
เฮ้ยชัยวัฒน์ เราขอโทษนายจริงๆนะที่ทำนายเข้าโรงพยาบาล เราผิดไปแล้วอ่ะ เราขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกยุทธชัย เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว ให้มันผ่านไปเถอะ ต่อจากนี้เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ
ขอบคุณมากชัยวัฒน์
ไม่เป็นไรยุทธชัย
เฮ้ยดีมากเพื่อน นี่ก็ค่ำแล้วนะเว้ยไปกลับบ้านด้วยกันเถอะ
ไปไป
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป Da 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 da. Da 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 da. Da ba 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 ba.